ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวงานช็อปนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นหนังสีดำนะ แล้วก็มีตัดเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ โลโก้ตรงนี้ของเขานะคะ เขาสกรีนคำว่าโค้ชนะคะ ไม่ใช่รอยแบบมีตำหนินะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหนังดำเรียบแบบนี้สำหรับใบนี้นะคะ เขาจะเป็นรุ่นที่ว่าเปิดออกมาแล้วก็กางได้แบบนี้อ่า ตัวนี้นะคะ เรามาดูกันเขาใส่บัตรฝั่งนี้ได้สองนะคะ ฝั่งนี้ได้สองเป็นสี่นะ ด้านบนฝั่งนี้ก็สองฝั่งนี้ก็สองเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีช่อง ตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นช่องใหญ่ๆ ตรงนี้ก็มีนะคะ ด้านหลังนะ แล้วก็มีช่องซิปให้หนึ่งช่องนะคะ ช่องซิป เออ ช่องซิปก็สามารถใส่เศษเหรียญได้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เขาก็มีช่องนะคะ คือรุ่นนี้คือช่องเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้องสงสัยว่าช่องยาวๆของเขาตรงนี้สามารถใส่แบงค์พันได้ไหมอ่ะนุ่นใส่ให้ดูนะคะ แบงค์พันยาวนะ ช่องบนก่อนนะคะ ช่องบนใส่ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะ พื้นที่เหลือนี่ ส่วนช่องถัดไปนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ด้านหลัง อ่ะใส่ได้เหมือนกันนะคะหายหายสงสัยนะ แล้วก็ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้คงไม่มีลูกค้าท่านใดใส่ ใส่ไม่ได้นะ เอาไว้ใส่อย่างอื่นแทนนะคะ ช่องนี้ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่นี้ ส่วนขนาดของเขาเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความยาวของเขาประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งกว่าๆนะคะ เกือบเกือบแปดนิ้ว แล้วก็ ความสูงนะคะสามนิ้วครึ่ง เกือบเกือบสี่นิ้วนะ แล้วก็ความหนาของเขาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ โดยประมาณอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อใครชอบใบนี้